เปิดแล้วก็ทำอะไรสักพักหนึ่งแล้วก็เปิดไฟ เปิดประตูอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ค่ะประตูเลื่อนใช่แล้วพอเปิดไฟแล้วก็จะมีเปิด
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ห้า สิงหาคม พันตำรวจโทฐิติวัสส์ บุญอ่อน สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเมืองพัทยา รถดับเพลิงจำนวน หก คัน และเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา พร้อมรถอุปกรณ์ ร่วมตรวจสอบและระงับเหตุเพลิงไหม้ ที่ร้าน Fairy Sweet Village ตั้งอยู่บนถนนเขาพระตำหนัก ใกล้เคียงกับศาลจังหวัดพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ในที่เกิดเหตุเป็นอาคารชั้นเดียว ทำด้วยโฟม ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้ร้านดังกล่าวทั้งร้าน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเมืองพัทยา ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังส่วนอื่น ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ เข้าตรวจสอบพบว่าเสียหายทั้งหมด มูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทด้านนางสาวศุภารวี เผือกเสน่ห์ อายุ ยี่สิบหก ปี พนักงานตำแหน่งบาร์น้ำ เปิดเผยด้วยอาการยังตกใจกับเหตุการณ์ ว่ามาทำงานตามปกติ และกำลังเปิดร้าน โดยตนเองกำลังเปิดสวิตช์ไฟ ไฟก็พรึบขึ้นจนเกิดเป็นเปลวไฟ ลามติดตัวโฟมที่ผนังและเพดานร้าน ตนเองและพนักงานคนอื่นจึงรีบวิ่งหนีตายออกมา จากนั้นไม่นานไฟก็ลามทั้งร้าน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง และบันทึกภาพที่เกิดเหตุ ก่อนจะเข้าตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง โดยเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
เปิดร้านใช่ไหม เปิดร้านแล้วเปิดไฟ
ใช่ค่ะเปิดร้านก็ทำอะไรสักพักหนึ่งอะแล้วก็เปิดไฟ
อ่าเปิดไฟจุดไหน
จะเปิดประตูอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นประตูเลื่อนใช่แล้วพอเปิดไฟแล้วก็จะมีเปิดในอาคารเพิ่มอีก
อ่า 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 เปิดไฟแล้วมันช็อตเหรอ
ค่ะพอเปิดไฟปุ๊บหนูก็ยังไม่ได้ไปไหนก็พยายามจัดของเพราะมันเป็นบาร์น้ำนึกออกไหมก็เอาของขึ้นมาเรียงเตรียมขาย
ไฟไฟโอ้มันระเบิดเลย อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วก็เออได้ได้กลิ่นแล้วก็เห็นควันนะคะ ควัน
จุดกลางเลย
เปิดไฟ